ตอนนี้ซี่อยู่เชียงราย
Don't force me out of bed in your society. Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head, it's just your anxiety. Don't hush me now, 'cause I just wanna shout.
Welcome back to the Bottom Club. ตอนนี้ซี่อยู่เชียงราย และทริปนี้ก็จะพิเศษกว่าทริปอื่นนิดนึง เพราะว่าซี่มากับทีม Singha Estate โดยทริปที่ซี่มาเนี่ย เป็นทริปที่เป็นสิทธิพิเศษของลูกบ้าน Singha Estate ก็คือการเป็นลูกบ้าน Singha Estate เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษมากมาย มีทริปพิเศษพิเศษแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอน โดยที่ทริปนี้เป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันดีกว่าทุกคน ไปเลย ตอนนี้ซี่เพิ่งถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเลย แล้วเราก็กำลังจะตรงไปกินข้าวกลางวันกัน บอกเลยว่าแบบตอนนี้ตารางอัดแน่นมากทุกคน คือแน่นมากจนกำลังคิดอยู่เลยนะว่า เราจะทำกิจกรรมทุกอย่างครบได้ไหม เพราะว่าแบบสุดๆ แน่นสุดๆ นี่กำลังจะขึ้นรถแล้วป่ะทุกคน มาถึง location แรกของทริปแล้วเราจะมาแวะทานอาหารกลางวันกันที่นี่ ก่อนที่จะไปต่อกันที่วัดแล้วก็ไปเช็คอินโรงแรมเพื่อที่จะไปสิงห์พาร์คในคืนนี้แล้วไปร่วมกิจกรรมที่เขามีให้มากมาย แต่ตอนนี้แน่นอนช่องเราจะไปพลาดของกินได้ไงถูกปะเราก็ต้องกินก่อน เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เป็นมื้อที่แบบผักเยอะมากทุกคน คนที่รู้ก็จะรู้ว่าซี่ไม่กินผักถูกป่ะแต่แบบดูดิทุกคน ผักเยอะมาก ก็คือคนไม่กินผักแบบซี่ก็คือรับบทนางเขี่ยสุดฤทธิ์
Shade of a tree and I'm feeling fine. There's not
ทุกคนดู pork chop อันนี้ใหญ่มากดูดิ เนี่ยทุกคน ไซส์คือเท่ามือเด้อ
Step up and say, hold on to what is real. The love you feel is like water in a glass.
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา move กันไปต่อ โอเค เรามาถึง location ที่ 2 กันแล้ว โดยเวอร์ชั่นของ The Bottom Club คลิปนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ เข้าวัดเข้าวาหน่อยละกันนะ เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นซี่เข้าวัดในคลิปอื่นเลย รอบนี้ก็เลยจะมาพาทุกคนมาดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงรายหน่อยนั่นก็คือวัดร่องเสือเต้น ซึ่งสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับวัดนี้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ special ความ special ของวัดนี้คือมีความเป็นอุโบสถสีฟ้า ก็คือตั้งแต่ประตูทางเข้ากำแพง fountain หรือว่าแม้แต่ข้างหลังนี้คือทุกอย่างเป็นสีฟ้า ก็เลยแบบ เออ เนาะแปลกตาดีอะ
Step up and say,
คนเยอะมากอะทุกคน ส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวหมดเลย เราก็มีประกาศในวัดเป็น <laughs> แบบทุกภาษาเลยจ้ะไปเราขึ้นไปดูข้างในพระอุโบสถกันดีกว่า โหเขาเป็นแบบ เป็นสีฟ้าจริงๆเหรอทุกคน
Separate the ones you hate from the ones that you don't know.
โอเค ตอนนี้แล้วก็มาถึงโรงแรมแล้ว เมื่อกี้นั่งรถตู้มาที่โรงแรมก็คือหลับตลอดทาง เพราะว่าง่วงมาก flight เช้า เดี๋ยวเราไปเอากุญแจห้องกันดีกว่า สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะนี้ของคุณคริสซี่
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เชิญด้านในเลย
ได้ค่ะ โอ้ยชอบจังเลยเวลาคนเหนือพูดสวัสดีเจ้า ก็คือจริงๆเนี่ยทริปนี้ชลิซ่าน้องสาวต้องมาด้วยแต่นางป่วยเป็นไข้หวัด ก็เลยเทมาไม่ได้รักษาตัว ก็เลยเป็นฉันคนเดียว solo เลย ยังไงถ้าเธอดูอยู่ก็เธอพลาดแล้ว เพราะว่าอันนี้คือแบบ so chill
S Life Memorable Experience นะคะ ซึ่งเราอยากสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า
บรรยากาศดีมากอะไม่ได้มาเชียงรายคิดว่า เกือบ10 ปีแล้วอะดูดิ สวยมากอะเป็นโรงแรมที่แบบ very calming โอ้โหห้องใหญ่มาก ห้องใหญ่มาก น้องสาวสิพลาดซะแล้วทุกคนดูห้องดิ ว้าว Hello <laughs> ไปดูห้องน้ำสิ ว้าว โอ้ Belated Valentine's gift by S Life แล้วนี่ itinerary เรา แล้วก็ดอกไม้ เย้ หอม หอม ตอนนี้เรามีเวลานั่งเล่นในห้องแป๊บหนึ่ง มีเวลาให้ลูกบ้านทุกคนพักผ่อน <laughs> สบาย ถึงเวลา ออกไปกินข้าวเย็นแล้ว เดี๋ยวไปเจอทุกคนข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวเย็นกัน แล้วก็ไป สิงห์พาร์คเพื่อไปงานบอลลูนเฟียสต้า เรามาถึงข้าวเย็นกันแล้ว แล้วเราก็กินอีกแล้วทุกคน ทริปนี้ก็คือทางสิงห์ทีมก็คือไม่ปล่อยให้ลูกบ้านหิวเด็ดขาด เห็นเขาว่าไก่อันเนี้ยเป็นไก่ย่าง signature ของที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่ย่างภูพิลม ก็คือถ้ามาร้านนี้ก็คือต้องสั่งไก่ย่างอันนี้ แต่คือโชคดีมากรู้สึกว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่กินได้ 99% เพราะว่าปลาทอด ไก่ย่าง ไก่ทอด ต้มยำกุ้ง มีแค่ผักไม่กี่จาน ฉะนั้นผ่าน <laughs> ก็คืออิ่มมาก แต่ตอนนี้เราจะไป คอนเสิร์ตที่ไร่สิงห์พาร์คแล้ว ตอนนี้ได้ wristband แล้ว ไปเข้างานกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่งานบอลลูนเฟียสต้าที่สิงห์พาร์คเรียบร้อยทุกคน
ชมได้ที่ไหนแบบง่ายๆเลย
งานใหญ่มาก นี่ แล้วก็นั่นก็คือบอลลูน ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม ที่พรุ่งนี้เช้าจะไปขึ้นกัน ก็คือเป็นงานแบบงาน festival งานอีเวนท์ที่ใหญ่มาก แล้วก็อากาศแอบเย็นนิดนึงก็เลยจะยิ่งดีไม่มีเหงื่อ Good morning ตอนนี้เวลา 5:30 เดี๋ยวจะต้องลงไปที่ล็อบบี้แล้วเพื่อไปขึ้น hot balloon ของงานที่ไร่สิงห์ปาร์คง่วงมากตื่นตั้งแต่ 4:45 แล้วก็เพิ่งแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวจะต้องรีบลงไปกันแล้วไป Let's go. Good morning ค่ะทุกคน <laughs> เช้าจัดเลย ตอนนี้มาถึงที่ไร่สิงห์พาร์คแล้ว ข้างหลังนี้ก็คือเขากำลังแบบทดลองน้ำหนักบอลลูนกันอยู่ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าบอลลูนอันนึงอ่ะกว่าจะขึ้นอ่ะต้องมีการคำนวณน้ำหนักแบบคนที่จะขึ้นให้มันพอดีหรืออะไรก็ได้ให้มันแบบ balance ได้ก็คืออย่างเงี้ยทริปนี้น้องสาวก็คือเทไปแล้วใช่ไหมเพราะตอนแรกเขาก็คำนวณแล้วว่าโอเค อย่างซี่กับน้องสาวขึ้นน้ำหนักสองคนรวมกันต้องเป็นบอลลูนไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมีการปรับเปลี่ยนก็จะต้องมีการวัดน้ำหนักกันใหม่เลือกบอลลูนกันใหม่ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนั้นตอนนี้ แล้วก็ข้างหลังเป็นอย่างนี้ สวยนะทุกคน ช่วงนี้อากาศมันหนาวนิดๆ chiangrai ก็เลยพระอาทิตย์ขึ้นช้า ตอนนี้6 โมงจะ7 โมงแล้วทุกคน แต่แบบยังมืดอยู่เลยอะมาถึงตอน6 โมงนี่คือลงจากรถไม่ได้เลยมืดตึ๊บเลยอะ
It's a new day for a high. Yeah. It's another day.
คือมันหนาวมากทุกคน ดูคือมันแบบต้องแต่งแบบไปยืมเสื้อพี่ทีม organize เพราะว่าเสื้อที่ใส่มาคือบางมาก ตอนนี้คือต้องใส่เป็นแบบเหมือนเวลาจะไปเดินทางต่างประเทศแล้วเป็นกันลมกันหนาว เอาจริงตอนนี้เหมือนจะไปขี่บิ๊กไบค์อะไม่รู้ทำไมดูดิดูสภาพ
Da, da, yeah, da, yeah, yeah. Da, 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 yeah, da, yeah.
นี่จะได้ขึ้นแล้วทุกคน อันนี้คือของเรา
I just turn the page, let it ride, what it lies. And ooh, yeah, I feel it now. Every atom.
อุ้ยขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นเร็วมาก
Yeah. It's a new day for good times. Yeah.
ที่เห็นขาวๆนี่คือเป็นหงส์หมดเลยนะทุกคน
Yeah. Yeah.
Yeah, flying like I'm weightless, yeah, I'm losing all my senses, and it's making it impossible to die.
กำลังจะลงแล้ว ตอนนี้พื้นอยู่แค่นี้แล้วทุกคน ผู้ร่วมทีมทั้งหมดวันนี้ กับกัปตัน พอ land เสร็จ เขาก็จะมีทีมที่ขับมาเพื่อมา deflate บอลลูนก็คือเพื่อเอาลมออก แล้วก็เก็บ มากันหมดแล้ว วิ่งหนี วิ่งหนี วิ่งหนีเพราะว่าเขากำลังจะดึงบอลลูนแล้วคือพวกเราก็คือยืนขวางกันอยู่เลยต้องวิ่งหนี แข่งกับ การ deflate ของบอลลูน เป็นการดื่มแชมเปญที่แบบเช้าที่สุดในชีวิตทุกคนก็คือ 8 โมงเช้า <laughs> เมื่อกี้ก่อนที่จะ มีการแบบชนแก้วแชมเปญกันใช่ปะเขาก็จะเป็นกัปตันของบอลลูนแต่ละ ลำมายืนเรียงกัน แล้วก็มีกัปตันคนหนึ่งเขาก็เล่าประวัติให้ฟังว่าทำไมถึงเราต้อง pop แชมเปญทำไมต้องกินแชมเปญตอนนี้เลย ซึ่ง8โมงเช้ามัน unusual ใช่ปะทุกคน ก็เลยทำให้รู้ว่าจริงๆ การกินแชมเปญหลังจากลงจากบอลลูนเนี่ย มันเป็น tradition ที่เขาทำกันมาตั้งแต่แรก ๆ เลย โดยที่บอลลูนเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากประเทศฝรั่งเศส ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงกินแชมเปญกัน เพราะมันเหมือนเป็นการเฉลิมฉลอง แล้วก็เลยเป็นแบบสิ่งที่เขาทำกันมาตลอด ไม่ว่าจะขึ้นกี่โมง ลงกี่โมงก็คือต้อง pop แชมเปญแล้วก็ดื่มแชมเปญ cheers กัน
What a life. And
พอขึ้นเสร็จ เราก็จะได้ certificate ด้วยว่าเราเคยขึ้นบอลลูนมา แล้วเป็นชื่อ เป็น วันที่แล้วก็เป็น กัปตันเซ็นให้ กลับมาโรงแรมมากินข้าวเช้าก่อนจะพักเบรกจนถึงเที่ยงแล้วค่อยออกไปต่อกัน หิวมาก เฮ้ย เฮ้ยเป็นเค้ก DIY คือออกมาเป็นอย่างนี้หรอ อ้าว จะพลาดได้ไง ต้องทำอะไร ต้องกด self serve pancake press OK กินข้าวเช้าเสร็จก็กลับเข้าห้องมาพักผ่อนเพราะเป็นเช้าที่ยาวนานเหลือเกินเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็ทำกิจกรรมแต่ว่าตอนนี้ทางทีมก็ให้กลับมาพักเพื่อที่จะเจอกันอีกทีตอนเที่ยงเพื่อไปกินข้าวกลางวัน <laughs> กินอีกแล้วตามสไตล์ช่องเราและหลังจากนั้นก็จะไปเที่ยวข้างนอกไปเที่ยวฟาร์มเที่ยวไร่ซึ่งสิ่งต่างๆที่อยู่ในทริปนี้คือเป็นสิ่งที่ซี่ก็ยังไม่เคยทำทั้งนั้นเลยเชียงรายนี่ซี่เอาจริงเคยมาแค่ครั้งสองครั้งหรือครั้งเดียวเองมั้งกับแม่เมื่อแบบ10 ปีที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้เลยอะก็เลยรู้สึกว่าแบบ รู้สึกดีที่ได้กลับมาเที่ยวที่เชียงรายอีกรอบแล้วก็ได้เที่ยวแบบเวอร์ชัน Exclusive ด้วยโดยที่จัดโดย singhaestate นะทุกคนในทุกอย่างทุกกิจกรรมที่ทุกคนเห็นระหว่างทริปนี้คือเป็นกิจกรรมที่เป็นสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์จากการเป็นลูกบ้านของ singhaestate ซึ่งแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆคือตัวบ้านและตัว อสังหาของ singhaestate นี่คือก็ดีมากอยู่แล้วแถมยังให้สิทธิประโยชน์ต่างๆแบบนี้ด้วยพาไปเที่ยวอย่างเนี้ยทริปนี้ก็คือทาง singhaestate ก็พาลูกบ้านมาเที่ยวแล้วก็มีสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษต่างๆนอกจากนี้อีกด้วยซึ่งแบบดีมากๆฉะนั้นใครอยากมาเที่ยวแบบนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นลูกบ้านของ singhaestate ด้วยกันนะทุกคนระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะไป nap ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะยมงั้นอีก2 ชั่วโมงเจอกันทุกคนไปนอนแหละไป <laughs> หลังจาก มีเวลาให้พักผ่อนหย่อนใจคนแบบฉันก็คือใช้2 ชั่วโมงนั้นคุ้มมากในการนอนมันทั้งหมดเลย2 ชั่วโมงไม่ให้เหลือสักวินาทีเดียว และตอนนี้ก็มากินอีกแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าไปทุกคน
Too hungry to eat out, too dressed up.
อาหารเยอะมากทุกคน คือทางแบบสิงห์สั่งอาหารให้แบบ อิ่มถึงพรุ่งนี้ทุกมื้อ คือเสียดายอยากเอากลับบ้านทุกอย่างเลยเพราะกินไม่หมดอะแล้วมันอร่อยทุกอย่างอะทุกคน แล้วดูร้านนี้ดิอาหารแบบ นี่เราเพิ่งกินข้าวเช้ากันไป2 ชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้เรามาจัดเต็มมื้อกลางวันอีกแล้ว กลับไปทริปนี้น้ำหนักขึ้นก็ ขึ้นแน่นอน ไม่ต้องน้ำหนักขึ้นก็ขึ้นแน่นอน
Staring up is what we do. And me and mine, we take what we want. We are the colors. And the
อยู่ดีๆก็ได้กินเค้กเพิ่มเพราะว่าวันเกิดของลูกบ้าน ตอนแรกก็ว่าจะไม่ พอยื่นมาให้ถึงที่ทำไมเราจะไม่รับ กลับมาที่ไร่สิงห์พาร์คอีกรอบเพื่อที่จะมาฟาร์มทัวร์ไร่บุญรอดและตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถกันแล้วทุกคนนี่แวะที่แรก Swan Lake Swan Lake as in เป็นทะเลสาบไหมที่มีหงส์จริงๆเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอหงส์ไหมเอ่ยเพราะเมื่อเช้าก็หนาวฉ่ำตอนนี้ก็ร้อนฉ่ำอู้มีจริงๆมีจริงๆนี่ อันนี้ก็คือแวะมาซื้อชาได้เป็นชาที่มาจากไร่ชาของสิงห์พาร์คเนี่ยแหละบอกเลยว่าบูธของกินเนี่ยคนแน่นมากดูดิ เขาเรียกว่าชา blend ทุกคนเขาเรียกว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมชากันไหนๆก็กินไม่เป็นแล้วลองดูสิว่ารอบนี้ความคิดจะเปลี่ยนไหมเอาวานิลาน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะก็คือพี่เขาจะยื่นให้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรไปชงไปดริปขอบคุณค่ะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำร้อนกันต่อเขาบอกให้แช่ไว้3 นาที แล้วก็ค่อยกินเพราะมันจะเป็นช่วงที่ชาแบบกำลังเข้ารูปเข้าเนื้อที่สุดแต่มันร้อนมากทุกคน
กินทีน่าจะลิ้นพองไปอีก3 เดือน
แป๊บนึงนะขอเวลาเป็นคนทนความร้อนไม่ค่อยได้จริงๆ แต่หอมนะหอมแบบวานิลาแต่มันก็มีความเป็นชากลิ่นชาความแบบชา โอเค จะลองละ อ่ะร้อน ร้อน ยังไม่ทันได้รสชาติเลยเลยอะ ลิ้นมันขุยหมดละเดี๋ยวเรากำลังจะไปสวนสัตว์กันต่อ อันนี้สิ ที่มีความเป็นเราสูงมากเราไปดูพวก เจ้าพวกโง่กันดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ ฝั่งที่เป็นสวนสัตว์แล้วและตัวแรกที่เราเห็น นี่ สแกนจ่ายได้นะทุกคนแต่ต้องซื้อ2ชุดขั้นต่ำขึ้นไป แล้วก็เราจะเอา2ชุดเลยแล้วกัน แล้วก็เนี่ยมันจะมีโชว์อย่างเงี้ยทุกคน อันนี้ให้parrot ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะ
นกแก้ว
นกแก้ว อันนี้ให้ กระต่าย อันนี้ให้ หมูกับแพะ เอ้ยแกะ แล้วก็ถ้าอันเนี้ยให้ได้ทุกตัวเลย ไป enjoy เลยอยู่กับสัตว์ นี้ให้นกแก้ว โอ้ยเขาแบบเขา gentle มากทุกคนเขาค่อยๆกิน ช้าๆ แล้วทำไมมีแค่2ตัวแล้วที่เหลือไปไหนอ๋อมีอ๋อมันหลับ มันหลับ Hello Hello โอ้ยเขากินเบาอ่ะทุกคน
Run things, don't talk it through.
โหเขามีความสุขมากเลย
And every day is a
อ่ะ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ยื่นมือไปงำมือหาย
It's a death dance. We ain't got nothing to lose. Staring up is what we do. And me and mine, we take what we want. We are the colors. And the middle is no way. We are the highway. We are the highway. We ain't got nothing.
ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว หมายถึงอากาศ ยังไม่อากาศเย็นนะ แต่ว่าเวลาเริ่มเย็นแล้ว แล้วถึงเวลาอะไรจ๊ะ กิน เราจะต้องไปกินกันอีกแล้ว โดยวันนี้เราจะกินที่ร้านชื่อ Barn House ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ในบริเวณงานนี่แหละ นี่ อุ้ยแสงสวยแสงสวยทุกคนดู ว้าว ไป เราไปดูกันดีกว่าว่า เย็นนี้มีอะไรกินจ้า
We ain't got nothing to lose. Staring up is what we do.
<coughs> Good morning ตอนนี้เวลาเที่ยง 5 นาที ถึงเวลาต้องไปเช็คเอาท์แล้วเพื่อที่จะออกไปกินข้าวกลางวัน แล้วก็เดินทางไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพ ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารแล้วก็มีความน่ารักโฮมี่มีเป็นแบบสวนอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ลูกบ้านท่านอื่นๆเนี่ยกำลังเดินทางกันมาจากวัดร่องขุน แต่ว่าซี่ไม่ได้ไปก็เลยมารอรับลูกบ้านที่นี่แทนงั้นเดี๋ยวซี่จะเข้าไปดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง อันนี้ก็เป็นที่ทาง singhaestate จองให้ลูกบ้านทุกท่านรอกินข้าวหลังจากไปเที่ยวตอนเช้ามาร้อนๆ เห็นไหมทุกคนจำเสื้อตัวนี้ได้ไหม เสื้อที่ซื้อที่เชียงคานที่ซื้อกับแม่ด้วยจำได้ปะนี่พอมาใส่แล้วใส่กางเกงยีนทุกคนคือแบบมันก็เข้านะ รู้งี้น่าจะใส่ตั้งแต่วันแรก สบาย ตอนนี้ลูกบ้านท่านอื่นๆก็ทยอยมากันถึงแล้วชั้นบนและเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอลูกบ้านกันดีกว่าปะเอานิดนึงก็ได้ค่ะ
นะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกันนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสดูแลนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้านะคะถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกค่ะยังไงอาจจะขอเรียนเชิญเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะได้ค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปสนามบินเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพกัน เมื่อกี้ก็กินข้าวก็คือกางเกงแน่นอีกแล้ว และตอนนี้เราก็จะมาพูดคุยกับผู้ร่วมทริปของเรา สวัสดีค่ะ ทุกค
สวัสดีคร
นเป็นผู้ร่วมทริปรถเบอร์3ทริปนี้สนุกไหมคะทุกคน
ับ สนุกมาก
และใครชอบอันไหนบ้างคะประจำทริปนี้ อาหาร
อาหารเยอะ
ฟาร์มทัวร์อาหารบอลลูนก็คือทุกอย่างที่เราทำ
เออบอลลูนด้วยแต่ปัด
คอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตใช
คอนเสิร์ตอ๋อ
่
กินเบียร์ฟรีไม่อั้น
ว้าย กินเบียร์ฟรีอันนี้ชอบที่สุด
ใช่
เลิศล่ะ
ดอกไม้ดอกไม้ในห้องก็ประทับใจ
ใช
เซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์
มาก
่
ไพรส์ดอกไม้นึกว่าใครเอามาให้เพราะว่าเรามาหลังวันวาเลนไทน์พอดี
โอ้ แล้วจริงๆคือทีมงานให้
เออ
แล้วถ้ามีทริปอีกมาไหมคะมาไหม
มา
เห็นไหมว่าความดีงามของทริปนี้มันขนาดไหนทุกคน ขอบคุณทุกคนค่ะ
บ๊ายบาย
ถึงสนามบินแล้ว ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อย เดี๋ยวกำลังจะไปเข้า gate และแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพ เมื่อกี้ก็ได้ส่งลูกบ้านทั้งหลายเข้าไปแล้วเรียบร้อย ส่วนซี่ก็มาพูดคุยกับทุกคนต่อ ก็คือจะบอกว่าแบบเป็นทริปที่แบบ สนุกมากทุกคน เป็นทริปที่ทาง singhaestate ดูแลดีมากแบบขนาดได้คุยกับลูกบ้านทุกคนน่ะ คือทุกคนก็happy มากๆ แล้วก็บอกว่าเป็นทริปที่ดูแลเหมือนแบบเจ้าหญิงเจ้าชายมากเวอร์ ก็คือมีพี่ๆ organizer ดูแลทุกแบบวินาทีจริงๆ จะเติมน้ำ จะเอาข้าว จะเอากาแฟ จะเอาผ้าเปียก จะเอาทุกอย่างก็คือเหมือนมีพร้อมมีมือหยิบยื่นเข้ามาตลอดเวลา เพราะว่าทาง singhaestate เขาใส่ใจดูแลดีมากๆจริงๆ แบบจริงๆ ส่วนใครที่อยากเข้ามาเป็นสมาชิกลูกบ้านของ singhaestate Family นะคะ แล้วก็จะได้ประสบการณ์ Exclusive ดีๆ แบบทริปดีๆ แบบนี้ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมโครงการบ้านและคอนโด ที่บอกเลยว่าแบบ best in class สุดๆ ของ singhaestate ส่วนใครที่เป็นสายท่องเที่ยวเนี่ย ก็สามารถเข้ามาพักโรงแรมในเครือ S Hotel and Resorts ด้วยนะ เพราะว่าก็สามารถลุ้นมาเที่ยวทริป Exclusive แบบนี้ดีๆ ได้เหมือนกัน ส่วนในทริปหน้าเนี่ย จะพาไปสัมผัสประสบการณ์ดีๆ ที่ไหน สามารถติดตามทริปได้ทาง Facebook singhaestate เลยนะทุกคน ส่วนวันนี้ซี่ก็ขอลาไป เข้า gate เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพก่อนนะทุกคน เพราะว่ามีทริปอีกหลายทริปมากรออยู่ จริงๆ นี่อีก 2 วันอะซี่ก็ต้องเดินทางอีกแล้ว ซึ่งเป็นทริปที่เป็นทริปแรกที่มีการ collaborate กับอีก ช่องหนึ่ง ซึ่งซี่ก็มีการเปรยๆไปบ้างแล้วแหละใน Instagram ก็รอดูกันเลยว่าทริปจะเป็นยังไง ฮิฮิส่วนวันนี้ก็ thank you for watching ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเรา The Bottom Club พวกเราไหนอะให้ซี่ The Bottom Club ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูแลนะคะ ไปเลยขอบคุณที่ดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ บอกแล้วว่าทริปเนี้ยดูแลยิ่งกว่าเจ้าหญิงบอกเลยบอกเลย